สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ คลิปนี้มาว่าด้วยเรื่องของน้องโตเกียวนะครับ และก็ป้าแอนครับทุกท่านครับ ก่อนหน้านี้นะครับก็ได้มาอยู่กับคุณพ่อนะครับ สำหรับน้องโตเกียวครับพี่น้องนะครับ ก็ไปเล่นคาเฟ่นะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ แล้วก็มีดราม่าเป็นบางครั้งนะครับ บอกว่าบอสบิ๊กเนี่ยป้อนแต่ข้าวผัดให้ลูกกินนะครับ โภชนาการก็บ่มีซั่นพี่น้องนะครับ ล่าสุดนะครับ น้องโตเกียวนะครับ ก็ได้กลับไปหาคุณแม่เรียบร้อยแล้วพี่น้องนะครับ แต่ว่าล่าสุดนะครับ เพจดังเพิ่นก็โพสต์ไว้แบบซี้นะครับ เพจชื่อว่าสดมันบันเทิงนะครับ เพิ่นก็บอกว่า FC ชื่นชมป้าแอนสอนหลานเก่ง น้องโตเกียวพัฒนาการดี พูดเก่ง ไปอยู่กับพ่อบิ๊กพูดว่าลูกป้าแอนนะครับ กลับมาป้าแอนสอนใหม่นะครับ พี่น้องนะครับ ก็คือว่ามีบางช่วงบางตอนนะครับ ไปอยู่กับบอสบิ๊กเนี่ยนะครับ น้องโตเกียวบอกว่าลูกป้าแอนซั่นพี่น้องนะครับ ทีนี้พอกลับมาหาป้าแอนนะครับ ป้าแอนก็เลยสอนให้ใหม่ครับนะครับ ป้าสอนว่าเป็นลูกแม่แพรวนะครับ ไม่ใช่ลูกป้าแอนนะครับ น้องโตเกียวเป็นลูกแม่แพรวนะ ลูกของพ่อบิ๊กด้วยนะครับ ไม่อคติกับพ่อ สอนให้จำทั้งสองคนนะครับ สอนให้จำทั้งพ่อและแม่นะครับ พี่น้องนะครับ เพจดังเพิ่นก็ชื่นชมป้าแอนแบบซี้นะครับ ทุกท่านครับ พอโพสต์ไปก็มี FC นะครับ ชื่นชมป้าแอนแบบซี้ครับ บอกว่ายกเครดิตให้ป้าแอนเต็มๆ อ่อนโยนมากๆ กับการวางตัวของป้าแอนเสมอต้นเสมอปลาย และเป็นคนที่แม่แพรวกับพ่อบิ๊กไว้ใจสุดๆ นะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าชื่นชมป้าแอนเลี้ยงน้องเก่งมาก พูดจาเพราะ สอนน้องดี ดูแลน้องดีมากค่ะนะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าชอบป้าแอนคนนี้ เลี้ยงแบบไม่ลำเอียง ไม่อคติ พ่อเขาสอนให้จำทั้งพ่อและแม่นะครับ พี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ ป้าแอนเนี่ย ลาวก็สอนให้บอกว่าให้เลือกพ่อกับแม่เด้อนะครับ ป้านี่บ่แม่นแม่ครับ ป้าเป็นแค่ป้าดูแลซื่อๆ ประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็สอนหลายอย่างเยอะแยะมากมายนะครับ หลายคนหลายท่านก็ชื่นชมมาครับพี่น้อง แต่ว่าก่อนหน้านี้นะครับ ก็มีติ่งบางท่านบางคนนะครับ บางเพจนะครับ พี่น้องนะครับ ก็บอกว่าป้าแอนเนี่ยทำเกินหน้าที่หรือเปล่านะครับ ทุกท่านครับ ก็เกิดดราม่ากันเยอะแยะมากมายนะครับ ก่อนหน้านี้ครับทุกท่านครับ จำได้บ่ครับนะครับ ที่นี่นะครับ จะเกิดดราม่าอีกหรือไม่นะครับ อันนี้ก็ต้องคอยเบิ่งครับพี่น้องนะครับ น่าสิบ่ดราม่าครับพี่น้องนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นเรื่องที่ถูกต้องอยู่แล้วนะครับ ป้าแอนเพิ่นก็สอนแบบกลางๆ บ่ได้ลำเอียงเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนะครับ ทุกท่านครับ ถ้าบ่อคตินะครับ ก็สิเข้าใจได้นะครับ พี่น้องนะครับ ว่าป้าแอนเนี่ยลาวก็สอนดีนะครับ ก็ถูกต้องแล้วนะครับ ทุกท่านครับ นั่นแหละครับ หนุ่มอ๋องเลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใด เรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ ถ้ามีข่าวสารดีๆ มาอัปเดต เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบหนึ่ง ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ